นนกุล พูดฝากไปถึงสวสสกลางเวทีประกาศรางวัลบอก เป็นเวลาที่พวกท่านจะพิสูจน์อุดมการณ์ยังคงดุเดือดกันทีเดียวสำหรับการลุ้นว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแม้ว่าทางทีมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะมีคะแนนนำที่มีสสเป็นอันดับหนึ่ง แต่หลายๆคนก็ยังคงต้องลุ้นว่าทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ เพราะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต้องใช้เสียงครึ่งหนึ่งของรัฐสภาที่หมายถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส รวมกับสมาชิกวุฒิสภา สว ต้องมีอย่างน้อย 376 เสียงจากเสียงทั้งหมด 750 เสียง จึงทำให้ประเด็นนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากกันเลยทีเดียว ล่าสุดทางนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ นนกุลชานนท์สันตินธรกุลได้มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวเช่นกัน โดยหนุ่มนนกุลได้มีการพูดฝากไปถึงสวและสส ขณะขึ้นรับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีที่งานประกาศรางวัลคัสอวอร์ดครั้งที่ 17 ไม่ว่าจะท่านสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ ก้าวแรกที่ท่านก้าวเข้ามาในวงการนี้ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นมีอุดมการณ์ที่แรงกล้าที่จะพัฒนาประเทศ แต่ว่าการเดินทางของท่านนั้นอาจประสบไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่บีบบังคับให้ท่าน กลายมามีโซ่ตรวนบางอย่างแต่นี่เป็นเวลาที่ดีครับ เป็นเวลาที่ดีมากๆเวลาที่ทั้งโลกจับจ้องมาที่พวกท่านทั้งหมดเป็นเวลาที่พวกท่านจะพิสูจน์ว่าอุดมการณ์ที่เคยมี ในเยาว์วัยของพวกท่านนั้นจะสามารถงอกเงยมาเป็นรูปธรรมได้ณโมเมนต์นี้ครับเพราะฉะนั้นฝากทุกท่าน ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ท่านสวแต่ท่านสส ที่มีโอกาสจะได้เป็นรัฐบาลฝ่ายค้านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ